ขาลงใช่เราเลี้ยวไปเลยลูกเออไม่ต้องขาลงเลย
โอ้สนุกไหมลูก
อ่า ปั๊มเรื่อยๆเลยเนี่ยขึ้นปั๊มนี่คืออันดับแรกฝึกเด็กๆเขาจะน้ำหนักน้อยเนี่ยเขาจะใช้
<chuckles>
ไปอย่างเงี้ยขยี้เท้า แต่ว่าน้ำหนักเขาน้อยเขาสามารถไปได้ง่าย
สนุกเลยแล้วเพื่อนรุ่นเดียวกันเยอะแยะเลย
ใช่ค่ะเซิร์ฟต้องเก่งอ่าปั่นอ่ะฮะ
นี่เท่เนี่ย <chuckles> เด็กผู้หญิงด้วยเล่นโอ้ ดูเขาสนุกกว่าเมื่อกี้นะเออ
แต่เท้าหน้าเขาจะโยกให้เนมถ้าจะสังเกตถ้าเราวิวเขานะข้างหลังเท้าเขาจะยกแล้วเก่งคือเขาจะไม่ถ่ายน้ำหนักไปหลัง แต่ถ่ายน้ำหนักไปข้างหน้า
ผิดค่ะ
อ่าไม่ผิดไหมเพราะหนักมันถือว่าถ้าต่อยอดเล่นต่อไปก็เล่นได้นะคืออย่างนี้เล่นสนุกเนี้ยเด็กเขาเล่นได้
อืม
แต่ถ้าว่างปุ๊บเขาจะเก่งขาแล้วเขาจะเมื่อยขาข้างหน้าเขาเองเพราะเนี่ยขาหน้าคุณแม่ดูนะเขายกขาหน้าเห็นไหมฮะ เขายกขาหน้าขึ้น
อ่าฮะ
เดี๋ยว
<chuckles>
ขาหน้า